โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไม่ได้มาสุ่มกาชานะครับ เราจะมาปั้นตัวละคร กันเองนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ปั้นนะ นี่นะครับ เป็นตัวละครธาตุแสงนะครับ มันก็คือบาวเขาเรียกว่าบาวอะไรอะ่ะ มันมีชื่อปะวะ อ๋อ บาวจระเข้นะครับ พานจระเข้อะไอที่ว่าตีไกลๆนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาปั้นกันนั่นเองนะครับ ก็ไปที่ Ranger ขั้น hyper กันเลยนะ เฮ้ย ผมต้องไอ้นี่ก่อนหรือเปล่า ผมลืม เราต้องอัพมันก่อนดิ ลืมได้ไงวะเนี่ย โอเค ยัดกบไปเลยนะครับ เรามี8ดาวใช่ไหม โอเค นี่ แล้วเราก็กด Ranger ขั้น Ranger อะไรนะ Ranger นะครับ แล้วก็ผสมไอ้นี่ไป คือกบผมโคตรเยอะเลยไง ผมก็ขี้เกียจเล่นละ <laughs> ต้องบอกว่าขี้เกียจเล่นเลยนะ ต้องใช้แบบบารมีเทพทูนะครับ กบที่หาง่ายที่สุดนะครับ กบเขียว8ดาวนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วในการที่ มันขึ้นไปเป็น hyper นะครับ ก็หายไปเลย หายหมดเลยเนี่ย ที่ผมแบบสะสมมาต้องนาน ไป ปาบ โคตรเจ๋ง แล้วเราก็จะเพิ่ม เลเวลนะครับ พอปะผมไม่พอว่ะ ผมว่าใช้กบ9ดาวหน้าตัวเดียวน่าจะเอาอยู่นะ เอาอยู่อะ ฮะ มันบอกว่าอะไรอะ อ๋อ มันบอกว่าใน Ranger ที่มี Ranger ระดับสูงอยู่ด้วย คืออะไรวะ คือ หมายถึงว่าเลเวลมันสูงเหรออันเนี้ย น่าจะไม่มีปัญหาใช่ปะน่าจะไม่มีมั้ง กดเพิ่มไป ผมน่าจะไม่ได้ทำอะไรผิดนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ารีวิวไป มาอัปเกรดตัวไป หายเฉยนี่ไม่เอานะครับ อุตส่าห์แบบได้ตัวละครมาปั้น โอเค เราก็จะได้มาแล้ว นี่ แล้วเราก็ไปใส่เกียร์นะครับ เกียร์ที่ผมจะใส่ก็ จากการที่ตัวนี้มันเป็นตัวละครที่แบบระยะยืนค่อนข้างไกลอยู่แล้วนะครับ เนี่ย 770อะ คือโคตรเยอะอะ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบกับไอ้นี่ก็ได้เนี่ย ไอ้นี่นี่ระยะยืนแค่179เองนะ <laughs> ไอ้นี่นี่แบบว่องไวเหมือนกันแต่แบบโห 770อะ ผมก็เลย เพิ่มระยะไปอีกครับ นู่นเนี่ย ยืนหน้าป้อมเลยน้อง <laughs> ยืนหน้าป้อมไปเลย ยืนหน้าป้อมทำ damage ไกลๆไปเลย จะได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งนะ ส่วนพอมันยืนไกลใช่ไหม เราก็ใช้แค่รองเท้าก็พอแล้วครับ เพราะว่าผมก็มีแค่รองเท้านั่นแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ผมจะใช้หูฟังนะ ไหนๆก็ได้แบบได้เกียร์8ดาวมาฟรีไง จะไม่ใช้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะ เราก็ใช้ไปเลยนะครับ นี่ ก็จะครบเซตเลยนะ ก็จะมีนี่เลยนะครับ พลังโจมตีไกลก็อยู่ที่ 306 นะ เปอร์เซ็นต์ รองเท้าก็ลดแร่ไปแล้ว จากพันกว่าก็เหลือ 800 ส่วนอันนี้ก็ได้ทั้งความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็หลบต้านด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีกาย ก็ถือว่ามาเพิ่มอันนี้ไปอีกก็จะเป็นประมาณ 800 นะ คือ damage ก็จะค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ คือถ้าผมไม่เอาอันนี้มา มันก็ถ้าจะเอาไอ้นั่นมา ผมว่าอันนี้มันก็น่าจะคุ้มกว่านะ ถ้าผมจะเอาอีกอย่างมันก็จะเป็นในเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ย กระเป๋าปีกแห่งความมืดอะคือมันได้อัตราหลบกับ skill ไง แต่อัตราหลบมันก็มีแล้วใช่ไหมล่ะ ส่วนอัตราใช้ skill เราก็ไม่ได้แบบ ผมว่าไม่น่าจะต้องซีเรียสขนาดนั้นนะ เน้น damage ตีดิบเลยก็น่าจะได้อยู่มั้ง <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะรอดหรือเปล่า แต่ก็ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็มาดูกันที่ skill แรกกันเลยนะครับ ก็ทำสมาธินะ เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ ก็เพื่อนเราแบบ แนวหน้า วิ่งไปข้างหน้าไวๆหน่อย เพราะว่าเราจะได้ยืนหลังอย่างสบายไง <laughs> skill มันก็ทำมาถือว่าค่อนข้างดีอะเนี่ย แบบให้เพื่อนไปตายกันก่อนอะแล้วเราแบบยืนอยู่แนวหลังอะ ส่วน skill ที่2ก็เทียนระเบิดน้ำนะครับ ก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะ ก็ อ๋อ ก็เหมือนยื้อไว้หน่อยนึงครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% นะครับ 3,000% ก็บวกกับ 2 ล้านเลย 2 ล้านใช่ไหมหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่นะครับ 2 ล้าน 4นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้านพลังป้องกันหรอ มีโอกาสทำให้การป้องกันของศัตรูชนิดพลังไม่มีผล เมื่อโจมตี อู้ อันนี้ก็ feel เหมือนเจ้าเกาะหรือเปล่าอ่ะ ก็คือชนิดพลังก็คือแทงนั่นเองนะครับ ก็คือโล่แตกนั่นเอง ส่วนนี้ก็สร้างร่างโคลนนะ ก็ดีนะครับ ส่วน9ดาวเราก็ยังไม่ได้ทำนะ ถ้าเราได้อันนี้มันคืออะไรอะต้านการทักษะแสง ให้การต้านทักษะของแสงโอ้อันนี้ก็ต้านทักษะอันนี้สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ฟื้นฟูแร่ธาตุขัดขวาง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ความสามารถมัน จากผมเพิ่มระยะ 770 เป็นไง เพิ่มระยะบวกอีก 249 เป็น โอ้โห พันนึงอะพันกว่า โคตรโคตรโหดอะ โหดจัด แถมได้หลบอีก 50 นะครับ ต้านอีก100นึง โอ้โห จุๆกันไป เดี๋ยวเราไปลอง test ในที่ stage หลักกันก่อนดีกว่านะครับ ว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวละครตัวนี้ คนอื่นอาจจะแบบไปกันไกลแล้วแต่ผมเพิ่งเริ่มไง แล้วก็มา test กันที่ด่านหลักของเราเลยดีกว่านะครับ คือตัวผมก็ถือว่าครบแล้วนะครับ ครบทีม แต่ไม่ใช่ว่าตัวที่เก่งที่สุดนะ เป็นตัวที่พยายามปั้นให้ครบที่สุดมากกว่า นี่ โอ้ย อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อ๋อ เฮ้ยผมว่าระยะมันผ่านว่ะ แล้วถ้าผมเอาเนี่ย เอาตัวนี้ไปเป็นแทงไปเดินอะ คือมันก็คือเนื่องด้วยสภาพตัวละครมันก็แค่140นะครับแล้วก็เกียร์ยังไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ มันก็อาจจะเป็นแค่ภาพประมาณนี้นะครับแต่ผมว่าถ้าตีไประยะยาวก็ถือว่าเล่นได้นะครับโอ้โหตีโคตรไกลอ่ะ <laughs> เฮ้ย โคตรเอา ไม่ใช่ตัวละครที่แย่นะครับ โหตัวนี้ผมไม่ได้แอบสุ่มมาได้มาตั้งเนิ่นนานไปแล้วไงก็ยังไม่ได้ปั้นสักทีนะครับ เขาเรียกว่าแบบ นอกรอบนอกรอบได้มานอกรอบ จริงๆก็อยากลงแต่คลิปมันเยอะเกินไงเดี๋ยวมันจะแบบซ้ำเกินนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นแบบ test 444เลยแม่งโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวเราจะเรียกแทงนะครับเรียกให้ครบเลยอะ เนี่ยมาดิแทง1ตัวนะแล้วก็ว่องไว1ตัว แล้วก็เพื่อนเพื่อนแล้วก็ตีที่บ้าน โลอมตะไปดิน้อง โหไม่ไหวว่ะเดี๋ยวกดโลไปก่อน เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน รู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วต้องเรียกเพื่อนก่อน ให้เพื่อนมา burst damage หน่อย ช็อตนี้ คือผมก็ให้เห็นนะครับว่าประมาณนี้เลยนะครับคือเราก็จะมีโซน1โซน1ก็คือแทงนั่นเองนะครับเห็นไหมตัวแมวเราก็จะเข้าไปแนวหน้านะ ส่วนโซน2ก็ จริงๆจะเป็น2ตัวนี้นะครับโซน2เนี่ยที่ผมเพิ่งเรียกมาส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโซน3นะครับ แล้วส่วนไก่ทองก็เป็นตัวโซน4นะครับ เห็นปะระยะมันก็จะแบบ ประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม เฮ้ยผมว่าก็ดีนะได้ทับหลังมาเสริมอะดูดิ คือแล้ว skill มันไกลมากเลยอะ ดูดิมันโคตรไกลเลยอะ โอ้โห 1,000อะระยะ 1,000 อะ นะครับมันก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้นะอ๋อมันอยู่ใกล้กันไม่มากครับงั้นเรียกโซน2เลยแล้วกัน ก็จะมีแค่3โซนนะครับโซน1โซน2โซน3นะ โอเค นะครับเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันหลังจากที่ การเล่นเมื่อกี้ของทีมแล้วนะครับตอนนี้เราก็มีแค่5ตัวนะครับ ก็คือนี่นะครับก็จะเป็น Ranger แดงนะครับเจสสิก้าโซน1นะครับกับนี่นะครับเซรีนักรบชั้นยอดไอ้นี่ก็ 1.5 แล้วกันมันถอยหลังมาหน่อยนึงอะ เพราะว่ามันเป็นสายว่องไวนะส่วนนี้ก็แทงไปได้โล่อมตะ3วินะครับ ส่วนโซน2ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วไอ้นี่ก็ 2.5 แล้วกันถอยมานิดนึง ส่วนนี้ก็โซน3นะครับ จริงๆมันไม่ใช่โซน3หรอกผมให้โซน10เลยแม่งโคตรไกลอ่ะยืนตีหน้าป้อมอ่ะ คือแบบโคตรโหดเลยนะตัวเนี้ยคือถ้า burst damage แบบเล่นๆอ่ะคือถ้ามันไม่ตายอ่ะแล้วมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนี่แบบเอาเรื่องจัดอ่ะเดี๋ยวเราไป PVP กันดีกว่าเนาะ โอ้ นะครับสภาพ PVP ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเจอพวกแบบเฮ้อตัวละครตัวใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเราดูดิอ๋อยังไม่มีนะโอ้โห ไม่ธรรมดามันมีตัวเดียวกับเราเลยอะ โอเคครับก็มาลอง test กันที่ทีมแรกเลยดีกว่านะครับมาเจอกับบอสมืดที่แบบเกียร์ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ <laughs> เกียร์ไม่สมประกอบเลยนะ อ๋อเราเล่นทีม3นี่หว่าเราเล่นดาวินชีหรอ ต้องเล่นดาวินชีอยู่แล้วครับเพราะว่าดาวินชีเราจะเอาไว้แบบ เปลี่ยนเกมนิดนึงนะครับ งั้นผม เฮ้ยอะไรสำคัญกว่าดีวะเนี่ย มันตัวฟรีเหมือนกันเลยตัดสินใจยังยากอะ ผมเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มัน max นะครับเพราะว่ามันเท่กว่าตัวนี้แค่นั้นเองเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไว้ทีม2อย่างไรเราก็ไม่น่าได้เล่นอยู่แล้วนะ ใช้ความ max แล้วกันเป็นตัวตัดสิน ส่วนตัวล่าสุดเราก็เอามาเลยนี่ไก่ทองโคตรเท่อะ บอกตรงโคตรเท่เท่จัด เอ้ย น้อง เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึงนะ จะได้จัดทีเดียวเลย อันนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับทีมป้องกันเพราะว่าเราแบบไม่ได้ใช้อะไรมากอยู่แล้ว Ranger อยู่ไหนนี่ นี่ไงสภาพทีมผมก็ทีมป้องกันก็มีตอนนี้มี8ตัวแล้วก็ครบแล้วจะใกล้10แล้ว ตอนนี้พยายามอยู่ นะแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องให้ทีมหน้ามันยื้อไปก่อนของเรามันได้แค่ตีไง โหมันใกล้เกินไปหรือเปล่าเนี่ยน้อง คือเห็นไหมที่ผมต้องเอาดาวินชีมาเพราะว่าดาวินชีมันสามารถปรับตัวละครได้ตลอดนะไม่ว่าเราจะเจออะไรมันก็จะดึงเป็นพวกเราได้หมดนะครับส่วนตัวละครทีมเราก็แค่ทำให้ดีก็พอนะครับเห็นปะดูดิ โอ้โห ชนะไปแล้ว เป็นไง3ระยะที่ผมเล่น3โซน โคตรโหด โหดจัด ให้ดู replay ใหม่ แต่ทีมเขาก็ธรรมดาไงแล้วผมก็ ไม่อยากจะกดคูณ1ด้วยอะ เพราะว่าแบบ มันช้าไง <laughs> ช้าอย่างเดียวเลยนี่นะครับเห็นไหมไก่ทองแล้วจะตีตีตีไปเรื่อยเลยนะ พอตีเสร็จปุ๊บดาวินชีก็ก๊อปมา ไก่ทองเรายังตีอยู่ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อย แล้วก็ก๊อปมาโอ้โหก๊อปบอสมืดมาอย่างนี้ก็ง่ายดิเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะ เห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ขยับไปก่อนโอเคไกลละไกลละเห็นไหมเห็นไหม มันก็ตีตีตี ตีตีตีเหมือนเดิมอยู่แล้วก็ใส่ skill ใส่หรือยังเนี่ยน้อง ใส่แล้วปั๊บ นะครับมันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่มันก็จะทรงประมาณนี้นะเพราะว่ามันยืนอยู่หน้าป้อมได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะผมว่าถ้าเกียร์ดีตัวแบบ max อะไรก็เล่นได้เลยล่ะ ไม่แย่นะครับ เหมือนแบบจัดฉากนะเจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราเล่นคูณ1ก็ได้น่าจะไม่มีปัญหา สักอีกตาหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหลังจากนี้ผมกดคูณ2แล้ว เพราะว่าผมเคยไปเล่นคูณ1แล้วแม่งแพ้ว่ะผมว่ามันไม่ใช่ทางอะคูณ2ผมว่าดีสุดละ นะครับ ฟิวเห็นไหมกระเด็น กระเด็นเส้นซ่าน ถึงว่าแบบ มันชื่อบาวอะไรวะเนี่ยบาวซุดนี่ไม่รอดอะ <laughs> ตัวละครตั้งแต่ยุคแรกอะยุคแรกของ LINE Rangers อะ นี่เรียบร้อยครับผม สู้กับเลเวล26ไม่เหลือนะครับ L ก็ไม่รอดผมบอกเลยช็อตนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นคูณ2ยับยับกันเลยดีกว่านะโอ้โห เจออย่างนี้แล้วไม่อยากเล่นด้วยเลยอ่ะ โหมันได้ดาบไปแล้วด้วย เฮ้ย ไอ้นี่มันไม่กะไอ้นี่เลยนี่หว่า มันกะไปสุดเลยนี่หว่า มันกะไปสุดเลยนี่หว่า แค่ผมโดนในตัวนี้แม่ง warp เข้ามาก็ตายห่าหมดทีมแล้วมั้งเนี่ย หนีนะหนีหนีอย่าสู้อย่าสู้เจอเงี้ยต้องให้หนี มีดาวินชีก๊อปโอ้โหมันเอาดาวินชีมา2ตัวเกินไปหรือเปล่าจะเอาก๊อปใครเนี่ย <laughs> มีนี่ด้วยโอ้โหชีออนนะครับตีบ้านแตกหมดอะนี่มา stun อีกโอ้โห สินหนึ่งโหดโหดเหลือเกินโอ้โหแอมิเลียตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ย 9.5 ปี มีโอ้โหมีแต่ตัวท็อป พระเจ้า เฮ้ยเล่นมั่งนะจะได้ไม่อยู่ rank <laughs> จะได้ไม่ต้องอยู่ rank เดียวกันแม่งแปลกๆว่ะเนี่ยอย่างเงี้ยได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมชอบเลย แต่ข้อเสียคือนะครับคือถ้าเขาดันมาสูงเกินเราจะสู้ไม่ได้เพราะว่าเขามีตัวบินนะแป๊บเดียวเราก็แพ้ละแต่เรามีดาวินชีโอ้โหอัศวินหมากรุกน่าจะอาจจะช่วยเราไม่ได้เท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ลองดูก็ได้ครับลองดูก็ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไงเล่นแค่ทีมเดียว auto ไปเลย ง่ายด้วย ไก่ทองแล้วก็ตีไปดิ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  ใจเย็นน้องโอ้โหเมื่อกี้เห็นหรือเปล่ามันจิโร่มันเอาเราสุดเลยนะ ไม่รู้ว่าผมสร้างสถานการณ์ก่อนนะตอนนี้ให้เราได้เปรียบสุด โอ้แต่มันตีแบบไกลจริงๆนะคือถ้าคิดแบบคนที่เป็น damage เทพๆแล้วแบบตีไกลขนาดเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรไกลอ่ะดูดิโอ้โหมันไม่ขยับเลยอ่ะ มันอยู่บ้านเลยอ่ะ นั่นน่ะ เหลืออะไรอ่ะ โอ้โคตรโหดอ่ะ เฮ้ย นี่มันแบบ ตีแบบเขาเรียกอะไรวะโอลิมปิกเลยหรือเปล่า โคตรไกล โอ้โหเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับเนี่ย คือถ้าแบบ ของเกียร์ดีนิดหน่อยนะแล้วก็ปั้นแบบโอ้โห น่าจะโหดจัดแถมเอาไอ้นี่มาด้วยเอามาเจาะ ตัวธาตุแสง แล้วถามว่าเจาะตัวไหนก็น่าจะบาวล็อกนะครับตัวนี้แต่บาวล็อกผมน่าจะทุบตายก่อนพวกนี้มันก็เลยไม่ได้เกิดแล้วเราก็หนีดีกว่า ตัวเราไม่ได้โหดขนาดนั้นเราก็หนีดีกว่า เป็นการรีวิวที่สุดยอดนะครับเพราะว่าอย่าไปสู้โดยตรงนะครับเราต้องหนีไปก่อนเมื่อกี้มันไม่ได้อ่อนนะผมบอกไว้ก่อนทีมเนี้ยดูดิ เนี่ยไม่ได้อ่อนนะครับ บวก10แล้ว ดูเกียร์เขาด้วย โถ นี่มันตีพร้อมเกิด คือถ้าเล่นไม่นานนะหรือเล่นอีกสักพักอะผมว่าเดี๋ยวก็โหดตีเนี้ย เพราะว่าเขาได้ตัวเขาเรียกอะไรวะได้ตัวเทพ2ตัวเลยอะ โกงจัดโคตรโกง ขอยืมมาใช้ได้ไหมเนี่ยดาวินชีน้องนี่ไงดาวินชีผมดึงมาละดาวินชีผมดึงมาแล้วมาดิ มาดิ power อะไรอะอยู่ทีมเราหมดเนี่ยภาษีดีกว่าเยอะ ไม่ให้ตายด้วยไม่ให้ตายด้วย นี่เป็นไงพามาแบบตบไก่อะ ตบไก่โชว์แรงอะ โอ้โหขึ้นแรงทองแล้วอะโคตรเท่ ไม่น่าขึ้นได้เนาะอย่างเงี้ย <laughs> โอ้เจอเลมว่ะ เฮ้ยเจอตัวเดียวกันโอ้โหแต่บอสมือคอแม็กเลยว่ะผมว่ามีสิทธิ์แพ้นะเนี่ย ลองก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลอง นี่เนี่ย ด่านสุดท้ายของเราสองขนนกสุดท้าย มา test ดีกว่าเล่นแค่5ตัว กด auto ยาวๆไป เอาอยู่ดีเป็นไรนะเกม คิดว่าจะโดนแบนละไม่เกี่ยวนะโอ้โหเราก๊อปได้นะครับเราก๊อปชนะเห็นปะ <laughs> จังหวะแรกเราก๊อปชนะ โอ้โหตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรฆ่าเราตายหมดเลยวะน่ะ มาดิ ภาษีใครดีกว่าแค่นั้นแหละภาษีใครดีกว่าภาษีใครดีกว่า พัดมาก็พัดกลับดีได้เปรียบนะช็อตนี้เราได้เปรียบนะ ช็อตนี้เราได้เปรียบนะ โอ้โห สู้ไม่ไหวว่ะผมโดนอะไรไม่รู้ว่าตายหมดเลยอะ แม่งแหลกอะ พอโหลดนั้นแหลกอะผมว่าน่าจะโดนบอสมืดกับไอ้ตัวนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่เรามีเนี่ย แบบเขาเรียกอะไรว่าฟันทีเดียวดาบเดียวตายห่าหมดเลย นะครับ อย่างน้อยเราก็ยังอยู่ทีมแบบแรงเท่ากันนะไม่น่าห่วงเท่าไหร่ นะครับก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวผมว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับผู้มีวิชาคมบาวไกลทองนั่นเองนะครับ คือระยะมันค่อนข้างแบบโคตรดีอ่ะยืนหน้าป้อมอ่ะทำ damage ได้เรื่อยอ่ะ คือถ้าเอาจริงๆผมว่าน่าใส่ธนูมากกว่าอีกนะเพราะว่ามันจะได้ใช้แบบ ใส่เขาเรียกอะไรวะ skill ได้บ่อยขึ้นนะเพราะว่าอันนี้ skill มันไม่ได้แบบไม่ได้มีอัตราการใช้ skill เลยไงหรือมีวะไม่มีนะ คือถ้ามีผมว่าน่าจะใช้ skill ได้ถี่แล้วก็แบบเพราะว่ามันทำให้ศัตรูข้างนู้นชะงักไงพอแท้งชะงักเสร็จฟึบแถมการโล่ของแท้งด้วย คือ ทีมเราก็ใส่ damage ได้ค่อนข้างง่ายนะครับพูดง่ายเหมือนตัวละลายแท้งนั่นเองนะครับตัวนี้ ใส่ skill ชะงักแบบพอมันจะทำอะไรฟึบพอโดน skill เราก็ชะงักเหมือนมันก็ feel เหมือนน่าจะ cancel skill ได้แหละเพราะว่าขึ้นอยู่ในแบบจุดช่วงเวลาของการเล่นอ่ะ นะครับก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ